นี้มา มาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตกับฝรั่งนะคะ มาดูว่าฝรั่งจะซื้ออะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝรั่งกับลูกๆค่ะ อยู่กับ Lifestyle สมศรีนะคะ เรามาช้อปปิ้งกันที่ช็อป เราก็มาไม่รู้ว่าจะเลือกซื้ออะไรนะคะ ก็พ่อใหญ่ก็มายืน หยุดอยู่ที่อ่า แผนกขายเครื่องดื่มนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นอ่าแผนกแช่แข็ง มีทุกอย่าง มีทุกอย่างนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่คล้ายๆกับถั่วแปบบ้านเรานะคะ
Just you just do the.
นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีของให้เลือกหลากหลายเลยนะคะโอ้นี่ชูโร่ ก็คือของว่างของสเปนนะคะ นี่คล้ายๆกับโดนัท แพ็คหนึ่งหนึ่งปอนด์หนึ่งยูโรแปดสิบห้าเซนต์ค่ะเพื่อนๆค่ะ เรามาช้อปปิ้งกันกับฝรั่งก็ไม่รู้ว่าแกจะซื้ออะไรนะคะ แม่สมศรีก็คุมเชิง คุมเชิงดูแกว่าแกจะซื้ออะไร
Two, four, six.
แผนกแบกค่ะ ลูกชายก็แผนกแบกนะคะ
Why are you smiling?
เรามาที่ช็อปกันนะคะวันนี้ Easter egg มีไข่ช็อกโกแลตขายด้วยนะคะนี่ รอจ่ายเงิน สองพี่น้อง ซื้อของเสร็จก็พากันไปขึ้นรถ นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ Lifestyle สมศรีนะคะ วันนี้เรามาช้อปปิ้งกันค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรี กับเด็กๆ และพ่อใหญ่ในวันนี้ที่เรามาช้อปปิ้งกันค่ะ
Well, it's a hundred cents. So, no, it's a hundred cents to one, one euro, isn't it? So, so it's a hundred times.